เพลงที่สร้างชื่อเสียง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ยี่สิบกว่าปีผ่านมา ก็ร้องอยู่แค่นี้นะ มันเป็นมันเป็นอมตะ เป็น legend เขาเรียกว่าตำนาน ขอบคุณค่ะ บอกชื่อตัวเองมานาน แอบรอคอยมันก็รู้ อยากให้คุณลองมันดู ลองมันดู สักครั้ง ต่างคนมีทางต้องเดิน หากมีเวลาต้องไกล หนึ่งคนยังคงคอยใจ ยังคงคอยไป อย่างนั้น อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุ้นกัน คุ้นกัน จะโยงใยความสัมพันธ์ จนมาพบกัน ใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อแบ่งปันในยามทุกตรง ไม่หวั่นต่างคนเติมใจให้มัน เติมใจให้มัน จนต้อง เติม บอกใจตัวเองมันนานตึ้ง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  แอบรอคอยมันก็รู้ตึ้งตึ้งตึ้ง อยากให้คุณลองตรองดู ในความทรงจำเก็บไว้ ต่างคนมีทางเอาตรงนั้นไม่มีคนมีไหมฮะ มองสูงนึกว่ามีชั้นสอง ต้องไกล หนึ่งคนยังคงคอยใจ ยังคงคอยไป อย่างนั้น ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุ้นกันคุ้นกัน จะโยงใยมือใช้ได้ค่ะแขนได้ค่ะ จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจ เมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกตรง ไม่หวั่น ต่างคนเติมใจให้กัน เติ ใจซึ่งกัน จนเต็ม ผัวเคยเป็นผัวเคยเป็น จำจำท่าผัวมาใช้นะฮะผัวเป็น conductor อยู่ไกลกันเกือบครึ่งฟ้า อาจยังมีใจคุ้นกันผัวค่ะ จะโยงใยความสัมพันธ์ จะมาพบกันใกล้ตา ขอเติมแรงใจ มาทอแบ่งปันในยามทุกข์ตรงไม่หวั่น ต่างคนเติมใจ ให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเต็ม ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจ เติมใจดิฉันเศร้าค่ะ ดิฉันเศร้าท่านมีความสุขใช่ไหมคะ เหมือนไปงานเมื่อวานมัมมาดีใจคุณมัมมาดีใจชอบมากถ้ามัมหมดเวลาจากไปโล่งอก โอ้ my god อะไรอ่ะคุณต้องการอะไรฮะ
ใส่กระโปรง
ให้ดิฉันใส่กระโปรง ดิฉันเหมาะแล้วฮะ อ่ะเขาจับเป็นหลักเลยนะฮะอยู่ดีเอากระโปรงมาให้ใส่สงสัยเห็นดิฉันเหมือนผู้หญิงมาก ระวังเอ่อ ช่วยกันสองคนก็ได้นะ เดี๋ยวมันจะเลิกตีสามเอา แล้วเนี่ย แล้วใส่เสื้อตัวนี้กับกระโปรงเนี่ยมันมันเหมือนอีป้าแก่ๆป้าคน ถือไม้ให้ด้วยก่อนไปนะผูกเอวให้มันดูเซ็กซี่หน่อยนะ คนที่เอากระโปรงออกมาให้พี่ใส่เนี่ยก็ควรจะเป็นคนที่รู้เรื่องใช่ไหมคะ ตอนมาวัดเอากระโปรงมาวัดอีกคนนึงพอเอากระโปรงมาใส่กลายเป็นอีกคนนึงมันก็เลยห้อยห้อย เอ้า พี่จะวางมาจะผูกเอวพี่หนึ่งฝากหน่อยพี่หนึ่งจักรวาลเนี่ยนอกจากเล่นคีย์บอร์ดเก่งแล้วยังรับฝากไมค์ด้วยนะ อยากถอดจริงๆขนจะกระแลมาก แล้วอะไรดิ้นอยากถอดจริงๆแต่เขาล็อกไว้อะความจริงเนี่ย เออเออหลุดแล้วว่ะ แต่ข้างนี้มันล็อกอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยแล้วทำไงอ่ะ เลิกเมื่อไหร่วะเนี่ยงานเนี้ย เอาออกไปได้จริงๆนี่ขออนุญาตเป็นป้าแก่ๆกันแล้วกันนะ สวยไหมอย่างเงี้ยถ้าไม่ผูก มันเขาเขาติดล็อกไว้ก็กลัวเสื้อจะหลุดนะ นี่นี่แสดงความเป็นเจ้าของนะ มาเปิดนมดิฉันดูดิ แกยังหิวนมอยู่นะ เนี่ย เด็กอ่อนนะทารกเห็นไหมผมยังไม่ขึ้นเลยเห็นไหม กินนม เตือนใจซึ่งกัน จน เดิน